สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราพามาชมไม้ใบสวยค่ะ บอนสีอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะคะ น้องมีชื่อว่า มัฆวานรังสรรค์ค่ะ ในหนึ่งใบนะคะ น้องก็จะมี3สีด้วยกันนะคะ ใบนี้นะคะฮาร์ปสวยเลยค่ะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียวนะคะ พื้นใบของน้องเป็นสีเขียวค่ะ น้องเป็นบอนป้ายนะคะ ก็จะมีป้ายสีแดงค่ะ แบบนี้นะคะ ป้ายแบบฮาร์ปค่ะ ครึ่งครึ่งเลยนะคะ สวยมาก และน้องก็จะมีเม็ดสีขาวๆค่ะ กระจายอยู่บริเวณตรงกลางใบนะคะ มีกระดูกสีแดงค่ะ บอนสีมัฆวานรังสรรค์น้องเป็นบอนใบยาวค่ะ ใบนี้จะเป็นใบใหม่ของน้องนะคะ กัดสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็พามาชมความสวยงามของต้นบอนสีกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดที่จะรับชมคลิปดีๆนะคะ ในคลิปหน้าเราจะพาไปชมต้นไม้ใบสวยต้นอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ